สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับต้อมพารวยกันอีกเช่นเคยนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ งวดวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกาหกสาม เลขออกวันอาทิตย์นะคะ แต่เรามาดูย้อนหลังงวดที่แล้วกันค่ะ งวดวันที่สิบหกเดือนตุลาหกสามนะคะ เลขออกวันศุกร์ค่ะ เลขที่ให้ก็มีเลขแปด เลขหก เลขสี่ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขเจ็ด แล้วก็เลขศูนย์นะคะ ส่วนเลขวันศุกร์ข้างแรมนะคะ ก็จะเป็นเลขแปด เลขหก เลขสี่ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ งวดวันที่สิบหกเดือนตุลา เลขออกวันศุกร์ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นวันศุกร์แรมสิบสี่ข้ามเดือนสิบเอ็ดนะคะ มันจะแยกออกเป็นข้างขึ้นกับข้างแรมนะคะ เพื่อนๆ ฝั่งนี้จะเป็นข้างแรมเดือนดับค่ะ ที่ตั้มบอกเลยนะคะ เลขพวกนี้จะเข้าเกือบทุกงวดเลยค่ะ ไม่มีหลุดเลยนะคะ เราไปดูกันต่อค่ะ นี่เลยนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่สิบหกเดือนตุลา หกสามนะคะ เลขที่ออกก็คือ สองแปดหก ศูนย์ห้าหนึ่ง ค่ะ ซึ่งเลขวันศุกร์กับวันศุกร์ข้างแรมเดือนดับเขาเด่นหนึ่งนะคะ จะมาหลักหน่วยบนนะคะเพื่อนๆ ส่วนรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ ของงวดประจำวันที่สิบหกเดือนตุลาหกสามค่ะ เลขที่ออกก็คือสามแปดนะคะ สามแปดเข้าตรงเลขวันศุกร์ก็เข้านะคะ แล้วก็เลขข้างแรมเดือนดับก็เข้านะคะ เข้าทั้งหลักสิบนะคะ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ เลขวันศุกร์เด่นหนึ่ง ข้างแรมก็เด่นหนึ่งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวเข้าสาม เข้าแปด เรามาดูกันต่อ งวดวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายน หกสามนะคะ งวดนี้เลขออกวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ วันอาทิตย์จะตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสองนะคะ วันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสอง เราก็จะได้เป็นฝั่งข้างแรมเดือนดับค่ะเพื่อนๆ เราจะมาดูกันเลยนะคะว่าเลขวันอาทิตย์กับเลขวันอาทิตย์ข้างแรมเดือนดับ จะให้เลขอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ฝั่งวันอาทิตย์นะคะจะมีเลขหนึ่งค่ะ เลขแปดค่ะ เลขสามค่ะ เด่นห้านะคะเพื่อนๆ เลขสองค่ะ เลขสี่ค่ะ เลขสุดท้ายก็คือเลขเก้านะคะ ส่วนฝั่งข้างแรมเดือนดับก็จะมีเลขหนึ่งค่ะ เลขแปดนะคะ เลขสามค่ะ เด่นห้าเหมือนกันนะคะ เลขสองค่ะ เลขหกค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือเลขเก้าค่ะ อ่า จะเห็นได้ว่าเลขจะคล้ายๆกันนะคะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ ฝั่งวันอาทิตย์จะเด่นห้าเหมือนกันนะคะ ข้างแรมเดือนดับก็เด่นห้าค่ะเพื่อนๆ เด่นห้านะคะ เน้นเลยค่ะ เด่นห้า เรามาดูกันต่อค่ะ เด่นห้า ต้อมจะจับคู่นะคะ ห้าสองค่ะ ต้อมชอบห้าสองนะคะ ก็จะได้ห้าสองสองห้าค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ห้าแปด ห้าแปดนะคะ ก็จะได้ห้าแปด แปดห้าค่ะ มาดูอีกตัวนะคะ สามกับห้าก็จะได้ห้าสาม อย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ สามห้าค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เลขที่ต้อมชอบอีกเลขหนึ่งก็คือ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่งค่ะ หนึ่งแปด กันไว้ด้วยนะคะ หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกาหกสาม และรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ เรามารอผลกันว่าเลขจะออกตรงกับ เลขวันอาทิตย์กับวันอาทิตย์ข้างแรมเดือนดับหรือเปล่านะคะเพื่อนๆเรามาลุ้นกันค่ะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆว่าเลข จะออกตามเลขวันอาทิตย์และวันอาทิตย์ข้างแรมเดือนดับหรือเปล่าเลขเข้าทุกงวดนะคะ เข้าทุกงวดค่ะเน้นว่าเข้าทุกงวดนะคะ จับคู่กันได้เลยค่ะเพื่อนๆชอบเลขไหนเลขห้าเลขหก เลขห้าเลขสองเลขสามเลขห้า สามห้าเก้า จับคู่ได้เลยนะคะ สามหนึ่งก็อย่าลืมสามหนึ่ง สามสอง เลขที่เหมือนกันก็จะมีเลขหนึ่งนะคะ เลขแปดค่ะ เลขสามนะคะ เลขห้าค่ะเน้นเหมือนกันด้วยนะคะเลขห้ามีเลขสองค่ะ เลขเก้านะคะ เลขที่ไม่เหมือนกันของเลขวันอาทิตย์กับข้างแรมเดือนดับก็จะเป็นเลขสี่กับเลขหกนะคะเพื่อนๆ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญนะคะ การทำบุญกับพระในบ้าน ได้บุญที่สุดนะคะ โชคดีมีชัยถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะคะ วันนี้ ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ